สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของหนึ่งในพันล้านของช่วงเวลาธรรมชาตินะฮะที่กล้องสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า แมลงปอนับแสนตัว จากในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีแมลงแปลกประหลาดนะครับที่กำลังบินว่อนอยู่ริมชายฝั่งจนทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแตกตื่นกันไปทั่วซึ่งปรากฏการณ์นี้นะฮะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าประหลาดมากเมื่อมีฝูงแมลงปอนับหมื่นนับแสนตัวที่บินว่อนไปทั่วจนทำให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับที่อยู่บนชายหาดแห่งหนึ่งของรัฐโรดไอแลนด์ต่างแตกตื่นกันไปทั่วซึ่งบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นฝูงแมลงปอมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและจากตามรายงานนะครับบอกว่าปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นนี้และสร้างความผวากับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากขณะที่ฝูงแมลงปอกว่าแสนตัวบินว่อนไปทั่วชายหาดทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยต้องเอาผ้ามาคลุมศีรษะเอาไว้ขณะที่นักท่องเที่ยวอีกหลายรายนะครับกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดูน่าเหลือเชื่อมากแมลงปอเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รบกวนคนที่มาเที่ยวขณะนั้นแต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงปอนะครับได้กล่าวว่าฝูงแมลงปอเกิดขึ้นนอกช่วงการอพยพซึ่งปกติแล้วก็จะอยู่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนกันยายนและโดยเป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าแมลงปอจะย้ายถิ่นฐานแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันในหนองบึงและหนองน้ำซึ่งเป็นไปได้อย่างยิ่งว่านั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะเห็นอยู่ในขณะนี้พวกมันนั้นสามารถเดินทางเป็นระยะทางได้ไกลอย่างง่ายดายและทั้งนี้แมลงปอยังเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของระบบนิเวศเนื่องจากแมลงปอนั้นจะกินยุงเป็นอาหารและแมลงศัตรูพืชอื่นๆอีกทั้งพวกมันยังเป็นอาหารของนกอีกด้วยและนอกจากนี้แล้วหากใครก็ตามที่พบเห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะคุณผู้ชมก็แค่เพลิดเพลินไปกับปรากฏการณ์นี้เนื่องจากพวกมันนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมพวกมันจึงไม่บินมาชนคุณอย่างแน่นอน หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 14 บาทแบบรายเดือน 59 บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ @duckpm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า 20,000 คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม @duckpm หลุมยุบขนาดยักษ์ จากรายงานเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับเมื่อสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งในรัฐอิลลินอยส์เกิดยุบตัวเป็นหลุมยักษ์ขนาดใหญ่อย่างที่เห็นในภาพนี้นี่แหละโดยความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ10เมตรกว้าง30เมตรกันเลยทีเดียวซึ่งจากในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเกิดวินาทีที่พื้นสนามฟุตบอลนั้นที่ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในเมืองอัสตันจู่ๆเนี่ยก็เกิดยุบตัวลงคล้ายกับมีระเบิดอยู่ใต้ดินจนส่งผลให้เสาไฟนั้นร่วงหล่นลงไปในหลุมขนาดใหญ่ที่มีความลึกกว่า10เมตรแต่โชคยังดีนะฮะที่งานนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ในสนามและได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ของสวนสาธารณะดังกล่าวนะครับบอกว่า สาเหตุของการเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่นี้คาดว่าน่าจะมาจากเหมืองที่อยู่ใต้ดินถล่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยตามรายงานของการสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกานะครับระบุว่ากรณีหลุมยุบแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อน้ำใต้ดินไหลเวียนอยู่ใต้ดินและละลายหินใต้ผิวน้ำโดยพบได้ทั่วไปในฟลอริดาเนื่องจากเป็นรัฐที่มีหินปูนอยู่ใต้ผิวดินเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง หิมะสีชมพู นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับกำลังศึกษาปรากฏการณ์หิมะสีชมพูที่เกิดขึ้นบริเวณธารน้ำแข็งในเทือกเขาแอลป์เขตประเทศอิตาลีและหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าปรากฏการณ์หิมะสีชมพูนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรโดยปรากฏการณ์นี้นะครับเกิดจากสาหร่ายชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าชลานิโมโนลัสนิวาลิสซึ่งพบในเกาะกรีนแลนด์รวมทั้งทุ่งหิมะในเทือกเขาแอลป์และแถบขั้วโลกโดยจะเป็นเม็ดสีที่ออกเฉดสีแดงของสาหร่ายชนิดนี้ที่จะทำให้หิมะนะครับมีสีออกสีชมพูไปจนถึงสีแดงอย่างที่เห็นในภาพจึงทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อเรียกต่างๆนานาบ้างก็บอกว่าหิมะแตงโมหิมะสีชมพูและหิมะสีแดงหรือแม้แต่กระทั่งหิมะเลือดและถึงแม้ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ดูสวยงามแปลกตาแต่เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับเชื่อว่าหิมะและน้ำแข็งสีชมพูนี้ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับปัญหาโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะตามปกติแล้วนะฮะหิมะและน้ำแข็งนั้นจะสะท้อนรังสีดวงอาทิตย์กลับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้กว่า 80% แต่การที่หิมะและน้ำแข็งมีสีเข้มข้นขึ้นจากสาหร่ายชนิดนี้อาจจะทำให้สูญเสียความสามารถในการสะท้อนความร้อนออกไปและในขณะเดียวกันก็ดูดซับเอาความร้อนมากขึ้นจนทำให้ธารน้ำแข็งนั้นเริ่มละลายตัวเร็วขึ้นอีกด้วยยิ่งน้ำแข็งละลายมากเท่าไหร่นะฮะก็จะยิ่งทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายมากขึ้นเท่านั้นที่เป็นอันตรายต่อสภาพภูมิอากาศโลกก็เป็นได้ ทอร์นาโดไฟ ที่เมืองซิลิโคส รัฐมิสซูรีของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับช่วงเวลาที่ชาวไร่อเมริกันนั้นได้จุดไฟเผาหญ้าในทุ่งแต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็เกิดกระแสลมที่ได้ปะทะกับความร้อนจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ทอร์นาโดไฟขึ้นมาอย่างที่เห็นในภาพโดยทอร์นาโดไฟนะครับหรือฉายาปีศาจไฟมีลักษณะคล้ายคลึงกับพายุหมุนโดยทั่วไปแต่ก็จะแตกต่างกันที่พายุนั้นนะครับเป็นเปลวเพลิงจนทำให้เกิดไฟไหม้บริเวณที่เคลื่อนผ่านโดยการก่อตัวของทอร์นาโดไฟนะครับจะก่อตัวเป็นไฟหมุนวนซึ่งจะประกอบไปด้วยแกนลุกไหม้และช่องลมหมุนได้และอุณหภูมิของทอร์นาโดไฟนะครับจะมีความร้อนถึง 1,000 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวและสามารถเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งเมื่อมีไฟไหม้ป่านะคุณผู้ชมและมันก็มักจะมีความสูงอยู่ที่ราว 10-50 เมตรและมีความกว้างไม่มากและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นก็จะจางหายไป แต่ในบางกรณีที่รุนแรงมากนะฮะมันอาจจะมีความสูงได้ถึง1กิโลเมตรและมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็จะเกิดขึ้นนานกว่า20นาทีเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่จะเกิดทอร์นาโดไฟขึ้นมานั้นก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆนะคุณผู้ชมเพราะมันต้องอาศัยองค์ประกอบที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศและกระแสลมซึ่งทอร์นาโดไฟเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีแต่ก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งได้ง่ายและบ่อยกว่าที่สุดนั่นเองโดยทอร์นาโดไฟนะครับมีรายงานการเกิดในหลายๆประเทศทั่วโลกแต่ก็มักจะมีการบันทึกเอาไว้น้อยมากๆเนื่องจากทอร์นาโดไฟนั้นตามปกติแล้วมันเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาที ปรากฏการณ์นกประหลาด จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตล่ะครับที่เราได้เห็นปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้าและถ้าหากคุณอาศัยอยู่ในกรุงโรมนะครับคุณจะได้พบกับท้องฟ้ามืดมิดราวกับวันสิ้นโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นยังไงอย่างนั้นแต่นั่นไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแต่อย่างใดนะฮะเพราะที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันคือฝูงนกสตาร์ลิงที่มีอยู่จำนวนมากและก็มากพอที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นสีดำได้เลยทีเดียวซึ่งภาพดังกล่าวนี้นะครับถูกโพสต์ลงโดยสมาชิกเว็บไซต์ Reddit จนกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ที่แสดงให้เห็นว่าท้องฟ้าในกรุงโรมในวันนั้นนะครับถูกปกคลุมไปด้วยฝูงนกสตาร์ลิงจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนและก็ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากซึ่งในทุกๆปีนะครับนกสตาร์ลิงมากกว่า4ล้านตัวพวกมันจะอพยพถิ่นฐานมายังกรุงโรมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเพื่อหลบภัยจากลมหนาวในแถบยุโรปตะวันออกและประเทศแถบสแกนดิเนเวียแต่นอกจากความน่าทึ่งที่เกิดบนท้องฟ้าแล้วนะคุณผู้ชมนกสตาร์ลิงเหล่านี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชาวโรมเพราะพวกมันนั้นชอบที่จะไปอึเรี่ยราดทุกหนทุกแห่งและอาศัยอยู่บนท้องถนนบนตึกบนต้นไม้และก็อย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับคุณผู้ชมดูสิฮะรถคันสีแดงคันนี้เนี่ยมันได้ทิ้งทุ่นระเบิดใส่รถเต็มเลยและในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการต่อสู้ระหว่างชาวโรมและนกสตาร์ลิงเริ่มหนักข้อขึ้นทุกวันพวกเขาเนี่ยได้ทำการไล่ไม่ว่าจะเป็นการเคาะหม้อหรือกระทะให้เกิดเสียงดังรวมไปถึงตัดพุ่มไม้ให้เกลี้ยงเพื่อไม่ให้พวกมันนะครับมาทำรังได้และการติดลำโพงเพื่อเปิดเสียงนกนักล่าในการข่มขู่ขวัญของพวกมันรวมไปถึงการเลี้ยงนกเหยี่ยวที่ฝึกบินขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเพื่อไล่นกสตาร์ลิงเหล่านี้ให้พ้นไปเนื่องจากนกเหยี่ยวนะครับเป็นนักล่านกสตาร์ลิงตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่นกเหยี่ยวเองก็ไม่สามารถต่อกรกับจำนวนมหาศาลของนกสตาร์ลิงได้อยู่ดีแต่ก็ดูเหมือนว่าข้อดีเพียงข้อเดียวของนกสตาร์ลิงก็คือพวกมันนั้นเป็นนกที่สามารถบินได้พร้อมเพรียงกันจนสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สวยงามบนท้องฟ้าให้เราได้ชมกันอย่างเพลิดเพลินในอุทยานแห่งชาติบางแห่งก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับได้ลงทุนเดินทางมาเที่ยวชมดูการบินโชว์ของนกสตาร์ลิงนับล้านล้านตัวและนี่ก็เป็นเรื่องราวของนกสตาร์ลิงนะครับที่เราอาจจะไม่เคยเห็นภาพของพวกมันบนท้องฟ้าและก็อาจไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาของมันนั้นมีมากกว่าที่คิดจริงๆ ปรากฏการณ์หิมะม้วน สำหรับปรากฏการณ์นี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากโดยสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับมีลักษณะเป็นหิมะทรงกลมสุดแปลกที่คล้ายกับโดนัทหรือเค้กโรลซึ่งในบางพื้นที่นะครับเรียกมันว่า snow donut ซึ่งก็ตามรูปร่างของมันนั่นเองและดูเผินๆแล้วนะครับอาจจะมีคนจับหิมะม้วนไปตามทางหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนะครับเจ้าก้อนหิมะสีขาวที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับมันได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติต่างหากล่ะโดยปรากฏการณ์หิมะม้วนนะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ยากเพราะหิมะม้วนไม่ได้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ที่มีหิมะตกแต่จะพบในเขตที่มีอากาศหนาวจัดมากๆและจะต้องมีปัจจัยอีกหลายอย่างในการเกิดหิมะม้วนขึ้นมาได้ซึ่งวิธีการเกิดหิมะม้วนนะครับก็ต้องอธิบายคร่าวๆอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือลมจะพัดเอาเกล็ดหิมะเนี่ยที่กำลังตกใหม่นะครับกลิ้งไปมาตามที่ปกคลุมด้วยหิมะที่กำลังละลายกลายเป็นหิมะเปียกๆจนหิมะก้อนจิ๋วที่ถูกลมแรงพัดนั้นได้สะสมขนาดจนกลายเป็นหิมะม้วนก้อนใหญ่กว่าเดิมซึ่งจากการบันทึกสถิติแล้วนะครับพบว่าก้อนหิมะม้วนเหล่านี้มีขนาดที่หลากหลายแตกต่างกันไปซึ่งอาจจะพบได้ตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าลูกเทนนิสหรือมีขนาดใหญ่ยักษ์ยิ่งกว่ารถยนต์ก็ได้ส่วนสาเหตุของขนาดเล็กใหญ่นั้นนะครับก็มาจากความหนาของหิมะและความแรงของลมที่แตกต่างกันไปนั่นเอง หมวกเมฆสีรุ้ง นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่า Palace Cloud มันคือภาษาละตินที่แปลว่าหมวกนั่นเองโดยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเมฆหมวกซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อมีอากาศยกตัวขึ้นในแนวดิ่งไม่ว่าจะเป็นบนยอดเขาหรืออย่างในกรณีนี้เกิดขึ้นจากเมฆที่ลอยตัวขึ้นเมื่อมีกระแสอากาศลอยตัวในแนวดิ่งชั้นบรรยากาศที่มีความชื้นเบื้องบนก็จะถูกยกตัวขึ้นและควบแน่นเป็นหยดน้ำจนทำให้เกิดเป็นเมฆที่ดูเหมือนจะสวมอยู่บนเมฆอีกทีหนึ่งจนเราสามารถยืนยันได้ว่าเมฆหมวกเหล่านี้นะฮะอยู่สูงกว่าเมฆเบื้องล่างจากการที่เงาของเมฆเบื้องล่างทอดขึ้นไปบนเมฆหมวกเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกสวยงามและหาชมได้ยากมากจริงๆปรากฏการณ์แห่จับปลา นี่คือเทศกาลของชาวอินเดียนะครับที่มีคนนับร้อยนับพันหลายพันคนเนี่ยได้แห่พากันลงไปจับปลาอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละฮะโดยประชากรทุกคนเนี่ยก็จะพกพาสารพัดเครื่องมือที่ใช้ในการจับปลาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบดั้งเดิมหรือแบบใหม่ก็พากันเข้ามาร่วมการจับปลาระดับชุมชนในเทศกาลนี้ที่จะจัดขึ้นทุกปีในช่วงสิ้นสุดการเก็บเกี่ยวของฤดูหนาวนะฮะที่จัดขึ้นในเขตนากาอ่อนรัฐอันซัมของอินเดียนั่นเองแม่เรียกได้ว่าแต่ละคนนี้นะครับเอาจริงเอาจังกันใหญ่เลยทีเดียวไม่รู้ว่าปลาที่ได้นั้นนะฮะจะนำขึ้นมาประกวดหรือเปล่าประมาณว่าใครจับได้ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวโตอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเทศกาลและปรากฏการณ์ที่น่าจะสนุกไม่เบาเลยทีเดียว